วันนี้เราไปปีนขึ้นไอ้ตรงนู้นกัน ผมเสียวจังเลยมันมี checkpoint ไหมฮะ ผมไม่อยากเริ่มใหม่เลยอะเฮ้ย เอาจริงเหรอ เออเฮ้ย ได้แล้ว โอ้เมื่อยมาก โอ้ยตะคริว
Nerumi-s
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราไปปีนเขากันดีกว่าฮะ ปีนเขากัน <laughs> วันนี้เราไปปีนขึ้นไอ้ตรงนู้นกัน เราปีนขึ้นตรงนู้นกันทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ วิธีวิธีการปีนนะครับของผู้ใช้ VR นะครับผมก็คือเอามือไปไว้ใกล้ๆตรงหัวครับ แล้วก็กดกำมือครับ แล้วจะมีบอลสีฟ้าๆขึ้นมาครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ฮะ ปีนแบบที่ปีนไปเรื่อยๆ ปุ๊บปุ๊บ แต่ว่าพอกดแล้วเหมือนกับว่าเราจะต้องมา reset ตรงหัวใหม่ครับผม เพราะว่าเหมือนพอเราเกาะไปแล้วทีนึงไอ้ก้อนกลมๆสีฟ้ามันจะหายไปครับ ผมว่าตัวผมสูงไปไหมเนี่ย อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าฮะ โอ้ก็ไม่สูงไปนะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ แบบนี้นรกมากขนาด พี ซี ยังเหนื่อยเลยฮะ จริงเหรอ พี ซี ยังเหนื่อยแล้ว <laughs> VR จะขนาดไหนเนี่ย เนี่ยฮะ ต้องปีนขึ้นไปตรงนู้นเลยมั้งใช่ปะเออเราต้องยังไงอะปีนขึ้นเสาก่อนเหรอ <laughs> ชีวิตมันลำบากลำบนอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห แล้วผมกลัวคนกลัวความสูงนี่คือแบบมาเล่น VR นี่คือแบบ ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าด้านล่างเป็นน้ำอะก็เลยวิวน้อยนิดนึง ผมเสียวจังเลยมันมี checkpoint ไหมฮะ ผมไม่อยากเริ่มใหม่เลยอะ ผมไม่อยากเริ่มใหม่เลย <laughs> มันมี checkpoint ไหมฮะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห แค่นี่ยังไม่ถึงเขาเลยนะเนี่ย โอเคฮะฟู โอ้โห โอ้โห ตายแล้วปะ เฮ้ย เฮ้ย สวย เพราะฉะนั้นก็ เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ย เราต้องตามสีขาวๆเนี่ยฮะ โอ้โห จริงเหรอเอาจริงเหรอ ผมว่าผมเริ่มกลัวละ ถ้าอย่างนี้ผมกลัวนะเนี่ย เฮ้ย จะจะอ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 ะนานี้นานี้โห ยังไม่ถึงไหนเลยอะล่วงแล้วเหรอ โอ้ยากอะยากมากเลยอะ โอ้โห โอ้โห เอาสมจริงแล้วกันเนาะ ฮึบ เออเออเสียวอะเสียว คุณ คุณแคท เออเออไปก่อนเลยฮะ เออเสียวอะเออเสียว ฮึบ อ้าว อ๋อ โอเค ทางนี้ ฮึบ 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 โห มีขึ้นเสาด้วย โอเค ไอ้ชิบ ชิบ ชิบ ขอเอื้อมหน่อยอึ๊บ โอ้ย ตายแล้วมันมันลำบากลำบนจังเลยเนี่ย อ่าทางไหนต่อเนี่ยอึ๊บโห ไม่ถึง อึ๊บ เออไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง โอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเค ถึงแล้ว ฮึบ ฮึบ
สวัสดีค่ะพี่ Nerumi วันนี้มีตังแล้วเย้
อ๋อ เสียวจังเลย มันขึ้นหนึ่งอ่ะ แสดงนี่เพิ่ง section หนึ่งใช่ไหมฮะโอ้ผมเจอทางขึ้นต่อละ มาไปต่อเบย เอ้ยโอ้โหฟาดเปีย เอ๊ะทางไหนต่อ เออ ไม่ได้แล้วอ่ะทางไหนต่อ เฮ้ยนานี้นานี้ <laughs> จริงเหรอ โอ้โหไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง อึ๊บ <laughs> อย่างยากอย่างยากเลยเฮ้ยไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกด้า โอ้ได้แล้วได้แล้ว อึ๊บ ฮึบ ฮึบรีบปีนแบบรีบปีนแบบรีบ โอ้โหโอ้โหโอ้ใช้ได้อยู่นะเนี่ย บ้าบ้าจริง <laughs> เราอย่ามองดีกว่าฮะเราอย่ามองลงไปเลย ฮึบ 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 เมื่อยเมื่อยมากเมื่อยมากเมื่อยแขนมาก ขอ checkpoint หน่อยไม่ไหวแล้วขอ checkpoint หน่อย checkpoint อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ ลาดลาด
ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่
No No อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยคุณไวแคทเฮ้ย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  ปล่อยไปเลยฮะปล่อยไปเลย ไวแคท คุณไวแคทคุณไวแคทโอเครอบรอบนี้ผมขอผมขอลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอ้โห เสียวเสียวเสียวมาก เออเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
กลับมาดิกลับมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เย้ เย้
เพิ่งผ่านชั้นสองอย่าเพิ่งดีใจไป เพราะชั้นสามยากกว่าเป็นเท่าตัว
โอ้โห
กิ้งกิ้งสั่นกระดิ่ง
อะไรเนี่ยแสดงว่าตรงนี้มันให้อย่างนี้แน่ๆเลย
วิ่งมาแล้วคุณก็กรอบไม้
คุณเนมันมันเดินมันเดินไม่ได้เลยคุณเนเดิน
เกาะไม่ติดเลยอะผมเกาะไม่ติดเลยฮะ โอ้โห ผมรู้สึกทรมานจังเลยคุณผู้ชมครับขอกำลังใจหน่อยครับ ขอกำลังใจอีกแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ยากมากนี่ยากมาก ฮึบฮึบปีนแบบทะลุแล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว ถ้ามันจะยากขนาดนี้ โอ้ยเมื่อยเมื่อยมากโอ้ย โอ้เมื่อยมาก โอ้ยตะคริว <laughs> ตะคริวจะขึ้น
อ่า
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอนะ ไม่มีสองทางอ่ะ อย่าบอกนะว่า
หวัดดีจ้าคุณ Nerumi สู้สู้นะครับ
อ้าวว้าวโย่ โย่ในที่สุดถอย
ได้แล้วคุณเดย์อันสุดท้ายแล้วถึงแล้วถึงความจริงแล้วคุณเดย์
จะยังไม่ดีใจครับผมจะยังไม่ดีใจ
คุณเดย์ถึงแล้ว
ผมจะยังไม่ดีใจผมจะยังไม่ดีใจ
กระซิบอะไรน่ะ
ผมจะยังไม่ดีใจ
กระซิบอะไรน่ะ กระจกตรงนี้กระจกฮะตรงนี้เป็นกระจกฮะ แต่ต้องต้อง
โอ้โห
ไปรอดูคุณเต้
โอ้โหกว่าจะถึงกว่าจะถึง โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ปิดไลฟ์ก่อนนะครับไว้เจอกันครับขอบคุณครับที่มาเล่นด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
อ่าไว้เจอกันนะ ผมจะไปเล่นผมจะได้ไปดูอนิเมะสักที
ซึมเลยอ่ะ ซึมเลย ซึมเลยอ่ะ อ๋อซึม ซึมเลยอ่ะขอบคุณทุกคนมากครับที่มาอยู่ด้วยกัน อยู่ร่วมสนุกกันจนถึง เวลาสามทุ่มนะถึงดึกเลยเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับคนที่กำลังจะไปนอนครับฝันดีครับผมหลับพักผ่อนเยอะๆนะครับผม ฝันดีครับแล้วก็ขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับขออนุญาตปิดแล้วครับผมบ๊ายบายครับ